เงินพอเงินพอกองเอาหมดออกแล้วก็เป็นคอกับพี่นคนะังเออยืนคนละฝั um> ่ง บ้านใครอยากขายแล้วบ้านคอนโด Terima kasih telah menonton! you <laughs>